ครับสวัสดีครับผมวายุนะครับจาก P W.AUDIO นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนำเสนอนะครับชุดเครื่องเสียงราคา สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย มีอย่างแน่นะครับเป็นชุด สี่คูณสี่ นะครับโอเคเดี๋ยวมาเบิ้งนะครับเริ่มต้นเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นอ่าแอมตัวใหม่ของเขานะครับนี่นะครับจะเป็นแอมตัวใหม่นะครับหรือว่าบางคนเขาจะเอิ้น integrate นะครับแล้วแต่ผู้สิเอิ้นแต่สำหรับผมเอิ้นง่ายๆบ้านๆสบายๆนะครับมีแอมในตัวและก็มี pre ในตัวเดียวกันอ่าฟังก์ชันครบเลยนะครับ pre ตัวนี้ก็สามารถตัด cross ได้อีกครบฟังก์ชันเลยนะครับอ่านี่สิเป็นแอมตัวใหม่นะครับก็สิเป็นรุ่น ดับเบิลยู PW ขีด สองจุดห้า เอ นะครับอันนี้สิเป็นชื่อรุ่นนะครับที่เป็นของ PW อ่าจะจำหน่ายนะครับอ่าส่วนขับเบสนะครับอันนี้ผมขับกลางแหลมส่วนตัวนี้ขับเบสนะครับขับเบสสิเป็นอ่า B ขีด หนึ่งจุดสอง เป็นแอมตัวใหม่แอมบิทนะครับตัวนี้อ่าเป็นชื่อรุ่นนะครับบ่แม่นวัดนะครับเป็นชื่อรุ่นตู้ลำโพงก็สิเป็นตู้ห้าเจ็ดนะครับเขาก็เคยเห็นกันบ่อยๆแล้วนะครับเห็นกันบ่อยๆเห็นกันประจำละซึ่งผมสิมาจัดชุดในให้มันราคาประหยัดนะครับราคาช่วงนี้ช่วงโควิดหาถ้าท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องเสียงสิไปไว้ถ้ารับงานหรือสิไปฝึกเล่นหรือสิเอาไปสังสรรค์กันนะครับก็มีตัวนี้นำเสนอ สี่คูณสี่ นะครับเสียงนี่บ่ต้องห่วงเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะครับแล้วก็ตู้เบสนะครับตู้เบสตัวนี้จะเป็นตู้เบสโค้งปั๊มนะครับเอออย่าลืมตัวนี้เป็นโค้งรอเสียงกลางเป็นโค้งรออ่าตะแกรงปั๊มนะครับส่วนตู้เบสเป็นโค้งปั๊มตะแกรงกับปั๊มคือกันเป็นตู้สิบแปดนิ้วนะครับเป็นตู้สิบแปดนิ้วหูจับสิเป็นหูจับไม้นะครับอ่าอ่าข้างหลังก็สิเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับก็สิกัดเป็น P W.AUdio ไปนะครับหลังก็เป็นเพจเมาเสียบสเปคคอนนะครับมาตรฐานก็จะเป็นขังละสองนะครับจัดเซตขังละสองส่วนสายสัญญาณนะครับเอ้ยสายลำโพงนะครับสายลำโพงก็สิเป็นอ่าเฮาให้ไปสิบเมตรนะครับถ้าท่านใดต้องการเพิ่มเติมก็จังว่ากันนะครับซึ่งถ้าท่านใดที่ซื้อไปแล้วก็ต่อใส่งานบ่เป็นก็โทรมาหรือวิดีโอคอลมาก็ได้นะครับก็ง่ายๆ ซุมือนี้ทันสมัยนะครับอ่าอ่าสำหรับชุดนี้นะครับผมกะมันกะมีประมาณนี้คือหนึ่งเฮาเน้นนะครับลูกค้าต้องฟังดีๆว่าหนึ่งเฮาเน้น ประหยัด อ่าแล้วก็เสียงดังอยากให้ประหยัดต้นทุนอยากให้ประหยัดคือทุกอย่างเนี่ยมันรวมอยู่ในตัวนี้แล้วมันก็เลยบ่มีเครื่องปรุงหลายๆอย่างนะครับคือเฮารวมมาอยู่ในกันตัวนี้นี่มันสามารถใส่บลูทูธได้อ่าใส่ ยู เอส บี ได้ Memory Card ได้อ่าบลูทูธก็ได้แบบเสียบสายก็ได้นะครับข้างหลังก็มีหมองใส่เสียบสายเสียบคอมเสียบต่อไมค์ก็มีนะครับเห็นว่าช่องไมค์ก็มีให้ใส่อันนี้ก็เป็นเพลงอันนี้ก็เป็นไมค์นะครับก็คือครบหลากหลายนะครับก็คือจบในตัวเดียวของสินะคือเขาสิประหยัดต้นทุนถ้าผู้ใดสิเอาไปรับงานผมว่าชุดนี้มีกำไรครับแต่ถ้าผู้ใดเอาไปสังสรรค์กัน ชุดนี้ตอบโจทย์ได้ครับเพราะว่าเน้นแฮงเล่นง่าย บ่หลายเรื่องนะครับก็คือไปฮอดเสียบบ่กี่โตเห็นบ่ออกงานก็คุ้มนะครับแล้วก็สังสรรค์ก็โอเคหรือว่าสิเปิดฟังนะครับเปิดฟังเจ้าของผู้เดียวบ่ต้องสังสรรค์ก็ง่ายๆครับปรับบ่กี่โตถ้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องการปรับการจูน ยากหลายอย่างหรือว่าบ่อยากต่อสายหลายอย่างแนะนำตัวนี้ครับคุ้มค่าแน่นอน อ่าเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับผมครับผมเมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับอันนี้กำลังเก็บสายแล้วเมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับตู้นี่เป็นตู้ไม้อัดนะครับ ตู้ไม้อัดที่ว่าเขาใส่งานเวทีงานอย่างปกติเลยสามารถโดนน้ำได้นะครับแต่กับบ่แม่นว่าให้ลูกค้าเอาไปเปิดจุ่มน้ำแล้วก็มาเปิดบ่แม่นนะครับ เข้าในป่านะครับ ผมมีหม่องไปแล้ว มีแต่ป่านะครับเลยยางลัดป่าเลย เสียงไว้สิเลย เสียงเสียงทั่วถึงนะครับเสียงทั่วถึง มาทั้งเบียดและกลางแหลมนะครับ อ่า เอาไปเลย พยายามย่างให้มันได้ไกลที่สุดนะครับ โอ้ยงัวสิไล่ห้องบ่ล่ะ ไปย่างเร็วๆจักหน่อย อ้อมไปพี่เลยบ่ พื้นที่นะครับพื้นที่โดยรอบ ไปเลยย่างมาเลยเจ้าหันหน้ามา มาเลยครับ เอาง่ายๆนะครับพื้นที่โดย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 รอบโดยอย่างเนี่ยเอาอยู่นะครับเพื่อวงกลมกว้างๆนะครับ
ถ้าก็ไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ถ่ายวิดีโอครับยายรีวิว
เออ หมนป้าหมนดงว่ะ
ครับผมอ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ฝากไว้แน่นะครับจุด สี่คูณสี่อ่าจุด สี่คูณสี่ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับอ่าถ้าอยู่บ่ไกลบ่ไกลอยู่ประมาณบ่เกินห้าสิบโลส่งฟรีนะครับแต่ถ้าเกินหนานั่นก็อาจจะมีค่าจัดส่งถ้าไกลอีหลีก็สิเป็นส่งขนส่งไปนะครับก็จังค่อยโทรมาสอบถามกันช่องทางการติดต่อเบอร์ผมผมก็สิขึ้นไว้นะครับก็สิเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม ห้า ห้า สอง เบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์มาได้เลยนะครับแล้วก็พวกเฟซพวกเพจนะครับผมสิทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับกดเบิ้งข้างล่างผมจะทิ้งลิงก์ไว้ก็คลิกเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับโอเคครับฝากไว้สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ